แนวทางฟุตบอล กระชากใจวันนี้ครับอยู่กับผมเสบอยดูบอล ครับเป็นไงบ้างครับแฟนๆ FC ของเสครับเมื่อคืนนี้ครับสำหรับผลฟุตบอลยูโร 2 คู่ที่ผ่านมาครับโปรตุเกสเฉือนชนะเช็กไป2-1ครับส่วนตุรกีก็อัดจอร์เจียไป3-1ครับใครสมหวังใครไม่สมหวังกันบ้างครับส่วนตัวหน้าช่องครับเมื่อวานนี้เสทิ้งไว้ให้ฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับคู่ของ อัลอาลีไคโรครับก็เจ้ากันไปครับที่ 1 ช่วงตัวนะครับในโครงการเหมือนกันครับโครงการ3ครับเสทิ้งไว้ให้สูง3ตัวครับก็สดชื่นไป2ตัวครับอีกตัวหนึ่งก็ไม่สดชื่นต้องกลับขออภัยด้วยครับแต่ตัว VP ทิ้งไว้ให้ที่โปรตุเกส1ช่วงตัวก็เจ้าไปอีกครับเอาครับ ฟุตบอลเสพูดไว้เสมอครับฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอนจริงสำหรับฟุตบอลครับวันนี้เช่นเคยครับหยิบยกตัวหน้าช่องมาให้1คู่1ตัวครับ วันนี้ให้เชียร์ไปที่เจ้าภาพครับเยอรมันเจอกับฮังการีครับเสมองว่าเกมของเยอรมันไหลลื่นกว่าครับเกมรุกเกมรับถือว่าสอดคล้องกัน smooth ไปทุกตำแหน่งครับวันนี้หลังฮังการีเอาไม่อยู่แน่นอนครับ2ประตูน่าจะมีครับวันนี้ชี้ไปที่เยอรมันที่ 1.5 แล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ชอบที่เยอรมันครับ เอาครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกองทัพของเสนะครับถ้าอยากเข้ามาสดชื่นด้วยกันครับมาดูแนวทางก่อนครับเปิดใจแล้วเข้ามาครับมาดูแนวทางที่ทางเสและทางทีมงานของเสวางไว้ให้ครับก็ปัดขวาไปครับใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีลิงก์ทางเข้าอยู่ครับกดลิงก์ทางเข้าแล้วทักมาครับส่วนใน YouTube ครับจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ทักมาครับเดี๋ยวเสจะพาไปสดชื่นด้วยกันครับ ครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok ในช่อง YouTube พิเศษด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปมาพูด แนวทางฟุตบอลแลกเปลี่ยนความคิดฟุตบอลกันนะครับเอาสำหรับคำนี้ครับใครอยากสดชื่นตัวหน้าช่องก็ไปที่เจ้าภาพเยอรมันได้นะครับขอให้ทุกคนสดชื่นสมหวัง